2567 ลงวันที่ 18 เมษายนคือเมื่อวานนี้
ครับ อันนี้ก็คือเป็น Portable นะครับของยี่ห้อ
ฉบับแรกนะ เดี๋ยวจะมี
GE นะครับ
ฉบับที่ 179
รุ่น Porta Mobile 2 ตัวเครื่องนะครับ
นี้ก่อน
น่ายังใช้ได้อยู่นะครับ
ฉบับ
ผมเปิดเสียงนะครับ
ลงนามบรมนิจเลยนะฮะแล้วก็ขึ้น
เปิดสวิตช์ เราปรับ sequence ดูนะครับ
เรื่องให้ข้าราชการตำรวจออกจากราชการก่อน ข้าราชการตำรวจดังต่อไปนี้ไม่ใช่แค่บิ๊กโจ๊ก
เสียงนี้ปรับได้ แล้วก็ปรับเสียงลงค่อยได้อันนี้ปรับช่องนะครับผม
ด้วย พันตำรวจเอกเกียรติชัยสังขถาวรรอง
อันนี้ก็คือปรับงานได้ อันนี้ผมลองกดส่งดูนะครับ
ณัฐวุฒิหวั่นแวว จราจร
อันนี้เราใช้ไฟฟ้าอยู่นะครับผมถอดปลั๊กออกนะครับใช้แบตเตอรี่อยู่ ตอนนี้ผมถอดปลั๊กออกแล้วนะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่ปิด
จนถึงตั้งกรรมการ
เปิดใหม่นะครับ
ก็ได้
กดส่ง
คดีอาญา
ครับผมขอบคุณครับ
ในความผิดฐานสมคบ
ขอบคุณครับ
การตกลงกันตั้งแต่2คนขึ้นไป